สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
เวลาเราพูดถึงเรื่องของการทำงานเนี่ยตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้บริหารเป็นตำแหน่งสูงสุดขององค์กรนะครับ แต่ก็จะมีสูงสุดหลายระดับนั่นแหละ แต่เอาง่ายๆว่าก็เป็นผู้นำองค์กร จะหน่วยงานเล็กหน่วยงานใหญ่นะฮะ ก็สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องจริงก็คือผู้คนทำงานเนี่ยว่าไม่พ้นก็จะมีปัญหากับหัวหน้านี่แหละนะครับ โจทย์หลักแล้วก็จำเลยหลักก็ไม่พ้นหัวหน้าลูกน้อง ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ เอ่อ คนทำงานกับเราได้นะครับ ในมุมของหัวหน้าก็ต้องมีทักษะนี้ เช่นเดียวกันลูกน้องก็จะมาบอกว่าเฮ้ย ให้หัวหน้ามีทักษะนี้อย่างเดียวก็คงไม่ได้ ตัวลูกน้องเองผมว่าก็ต้องมีเหมือนกัน ต่างคนต่างจะต้องเข้าใจบทบาทของกันและกัน แล้วก็มองไปข้างหน้า ด้วยเป้าหมายความสำเร็จที่ต้องการเหมือนกันเนาะ เอ่อ ถ้าเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ทั้งหัวหน้าลูกน้องมันก็จะทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอก็คือว่า คือ แน่นอนอ่ะ เราทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องอยาก อยากเติบโตใช่ไหม อยากก้าวหน้า หนทางของการเติบโตและก้าวหน้าเนี่ย มันก็ไม่พ้นของการ การเลื่อนขั้น พอเลื่อนขั้นเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นก็คือ การได้เป็นหัวหน้านะครับ ได้ดูแลคนมากขึ้น นี่แหละ มันเลยเกิดปัญหานี้ขึ้นก็คือว่าคนบางคนเคยเป็นลูกน้องที่เก่งนะครับ แต่พอได้เลื่อนขั้น ได้โปรโมทมาเป็นหัวหน้าเนี่ย กลับไม่สามารถเป็นหัวหน้าที่ดีได้นะครับ ก็คนเก่งงานไม่สามารถเป็นหัวหน้าได้ อันนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตกระกำลำบากเยอะ จนหลายครั้งนะครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับน้องๆที่เขา ขึ้นไปเป็นหัวหน้าแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะ อยากกลับมาเป็นลูกน้องมาก แต่ว่ามันก็กลับมาไม่ได้แล้วเนาะ ด้วยเงินเดือนที่มากขึ้น ด้วยความรับผิดชอบที่รับมาแล้วนะฮะ คือ ละ ก็ ก็ต้องไปโทษ กระบวนการด้วยแหละ เพราะว่ากระบวนการการโปรโมทคนเนี่ย มันก็มีปัญหานะครับ ในหลายๆที่ ตำแหน่งหัวหน้าเนี่ย บางทีถูกเลือกถูกโปรโมทกัน เพราะว่า เอ่อ ผู้บริหารอาจจะมองว่า น้องคนนี้นะครับ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีไหวพริบดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ก็เข้าใจว่ามันจำเป็นเนาะ สำหรับคนที่เป็นหัวหน้า แต่ว่ามันยังขาดมิติเรื่องของคนไง การทำงานกับคนมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หัวหน้าเก่งมาจากไหนไม่รู้นะ ถ้าทำงานกับคนไม่ได้ เขาก็เป็นหัวหน้าที่ดีลำบากเหมือนกันนะฮะ ดังนั้น เก่งงานไม่พอต้องเก่งคนด้วยนะครับ การเก่งคนในที่นี้ก็คือมันเป็นเรื่องของ empathy นั่นเอง ก็คือ ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ นะฮะ มัน มัน มันไม่ได้เรื่องทักษะนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับ แล้วก็ เวลาเวลาเราทำงานเนี่ย อย่าหัวหน้าเองก็ต้องระมัดระวัง อย่าเอาประสบการณ์ของเราเนี่ย ไปเป็นตัวตัดสินทุกเรื่องที่ลูกน้องกำลังเจอนะครับ ใช่หัวหน้าเก่งมากเคยผ่านมาก่อน แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันอะ สิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ยหรือทำได้เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าลูกน้องเนี่ยจะทำได้เหมือนเราเนาะทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากัน เราเองเนี่ยแหละ จะต้องถอยมาสัก สองสาม step แล้วก็มามองว่า เราจะช่วยลูกน้องเราเนี่ย ถ้าเขามี gap ตรงนั้นเนี่ยยังไงนะครับ ด้วยความเห็นอกเห็นใจนั่นเองนะฮะ และก็ไม่ใช่ผลักดันลูกน้องไปข้างหน้า ด้วยการบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองคนเดียวนะครับ ให้มองบรรลุวัตถุประสงค์ของทีมด้วย ขององค์กรเราด้วยนะครับ นะฮะ เพราะอย่าลืมว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนมันต่างกันเนาะ ทุกคนก็มาจากร้อยพ่อพันแม่ประสบการณ์ที่สะสมมาก็ไม่เหมือนกันนะครับ การเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยมันคือกระบวนการที่เราเรียกว่าการจูนเข้าหากันนั่นเองนะฮะ ถ้าเราสามารถปรับตัวจูนเข้าหากันได้เนี่ย ปัญหาก็จะเกิดน้อยลง ใครบอกว่าจะจูนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้เนาะ แล้วเรื่องของการจูนเข้าหากันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหัวหน้าเนี่ยแหละต้องเป็นคนเริ่มก่อน เพราะมันจะทำให้ลูกน้องอ่ะเข้าหาเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าหัวหน้าไปคาดหวังว่าจะให้ลูกน้องเริ่มก่อน เพราะว่าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยผมว่าคิดผิดแล้วแหละ มันไม่ได้เป็นเรื่องของเฮ้ยเสียฟอร์มนะ แต่มันเป็นเรื่องของประตูแล้วก็สะพานที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเรากับลูกน้องอ่ะ ถ้าเราเริ่มก่อนมันจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่าเอออดีตเราเคยเป็นลูกน้องที่เก่งกาจมาก่อน แล้วมันจะยึดโยงว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตัดสินใจอ่ะมันถูกต้องไม่ใช่นะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนวันนี้เนี่ย เราไม่ได้เป็นลูกน้องที่เก่งกาจแบบนั้นอีกแล้วนะครับ เราเป็นหัวหน้าคน หน้าที่ของเราก็คือต้องสร้างคนพัฒนาคนนะครับ ยิ่งถ้าเราอดีตเราเคยเป็นลูกน้องที่เก่งกาจเรายิ่งต้องมีเป้าหมายทำให้ลูกน้องเราปัจจุบันนี่แหละ เก่งไปเหมือนที่เราเคยได้ด้วย หรือเก่งกว่าเราด้วยนะครับ นะฮะ ถ้าหัวหน้าที่เขาขาดเรื่องของความเห็นอกเห็นใจนะครับ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือมันจะเป็นการสร้างความเครียดเกิดขึ้นในในองค์กรนะฮะ เพราะว่าความกดดันจากหัวหน้าซึ่งส่งผ่านมาจากงานที่ต้องมอบหมายให้คนนู้นคนนี้ทำเนี่ย พอมันไม่มีเรื่องความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของคำสั่งแหละ มันเป็นเรื่องของการที่ออกมาจากความคาดหวังนะครับ แล้วเป็นไงลูกน้องเครียดไหม หัวหน้าไม่เข้าใจฉันเลย ให้ฉันทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็ต้องส่ง มันก็ต้องลวกๆทำไป แล้วก็มีปัญหาอีกวงจรอุบาทก็เกิดขึ้นอ่ะ ลูกน้องทำไม่ได้ก็บังคับให้เขาทำ เขาทำออกมาได้ไม่ดีก็ด่าเขา เขาทำออกมาไม่ดีด่าเขาอีกก็กดดันเขาอีกวนไปวนมาอย่างเงี้ย ลูกน้องคนไหนทนไม่ได้ก็ออกไป ถ้าเขามีที่ไปเนาะ แต่ที่น่าสงสารคือหลายคนก็ไม่ได้มีที่ไปมา แบบไม่ได้มีออปชันณ ณ วินาทีนั้นนะ ก็จำเป็นต้องอยู่และอยู่บนท่ามกลางความเครียด นะ ความเครียดมันก็จะยิ่งแพร่กระจายเข้าไปใน ในทุกคนในองค์กร และมันก็ลามไปถึงความเครียดที่เขาอาจจะพนักงานอาจจะพาไปที่บ้านด้วยก็ได้ เนี่ยนะครับ นี่เลยเป็นที่มา แล้วก็มีการวิจัยมาจริงๆนะว่า ปัญหาสุขภาพจิตของพนักงานเนี่ย เขา เขาพบว่า โอ้ คน สุขภาพจิตย่ำแย่นะครับ นะฮะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็มาจากความเครียดในการทำงานนั่นเอง แล้วก็ความวิตกกังวล แล้วก็ความเหนื่อยล้านะครับ แล้วก็ยังพบความจริงอีกว่า เอ่อ มันความเครียดเนี่ยของคนคนนึงมันส่งผ่านไปที่ ไปที่คนอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งปัญหานี้แหละ มันเลยทำให้มันเป็น เอ่อ เหมือนโรคระบาด เหมือนที่เขาว่ากันนะฮะ ถ้า เรามีความเห็นอกเห็นใจกันบ้างนะครับ ในที่ทำงานเนี่ย เอ่อ น้องๆในทีมงานก็จะเข้าใจเรามากขึ้น นะครับ งานมันย่อมมีความเครียดความกดดันอยู่แล้วแหละ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่ลุกลามนะครับ แล้วก็ไปกระทบกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ในครอบครัวของ น้องๆในที่ทำงานของเรานะฮะ นะครับ เพราะอะไร เพราะความเครียดมันไม่ได้หยุดอยู่ที่ทำงาน บางคนบอกง่ายไง เอ้ย เรื่องงานเครียดแล้วก็จบ มันไม่จริง มันไม่เคยจบครับ หลายคนเก็บเรื่องงานมาคิดโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็หลายคนมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิตหลังเลิกงาน ก็คือ เอ่อ บางทีเครียดมาก ไม่รู้ตัวเก็บมาก็นอนไม่หลับนะครับ หรือบางทีก็คือ เอ่อ อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะฮะ กับคนทางบ้านนะครับ เป็นต้น แล้วก็จากเคยที่มีชีวิตชีวามองโลกในแง่ดี พอมันเจอความเครียดกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็กลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบนะฮะ แล้วก็คนรอบข้างก็จะ หนักไปด้วยนะครับ นี่แหละครับ ความเครียดมันเป็นเหมือนโรคระบาดนะฮะ ทีมที่ดีเนี่ย บรรยากาศการทำงานที่ดีเนี่ย มันถูกกำหนดโดยผู้นำนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ ศักยภาพของทีมงานเนี่ยจะไปได้ไกลหรือใกล้เนี่ย มันก็ถูกกำหนดโดย จังหวะการทำงาน ซึ่งก็มาจากผู้นำในองค์กรเช่นเดียวกันนะฮะ เขาบอกว่าจากงานวิจัยนะครับ เขาก็มีพูดไว้เลยว่า ถ้าพนักงานทำงานกับหัวหน้าที่มีความเห็นอกเห็นใจเนี่ย โอ้พนักงานจะสามารถดึงศักยภาพออกมาได้มากกว่า องค์กรปกติเลยนะฮะ แล้วก็พนักงานก็จะสามารถรับมือกับความเครียดในการทำงานได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยชีวิตก็จะมีความความสุขมากขึ้นนะ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับหัวหน้า นะเฮงซวยบ้าง หยาบคายบ้าง กดดันบ้างนี่มันก็แย่ศักยภาพของทีมก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ และรวมไปถึง การทำงานกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน่วยงานอื่นๆในองค์กรก็ผ่านแย่ไปด้วยนะครับ มีการวิจัยยังส่งเสริม ประเด็นในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจอีกนะครับ บอกว่า นะฮะ เอ่อ ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันเป็นการสร้างผลลัพธ์ทางด้านบวกนะครับ ทั้งต่อบุคคลแล้วก็ต่อการทำงานเป็นทีมนะฮะเขามีการทำการสำรวจพนักงานในองค์กรแห่งหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า ความเห็นอกเห็นใจจากหัวหน้า มีส่วนช่วย ในการสร้างผลลัพธ์ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ให้แก่ลูกน้องได้นะครับ แก้ปัญหาเรื่องการหมดไฟได้ด้วยนะครับลูกน้องพร้อมแล้วก็กล้าที่จะต่อสู้กับงานที่ยากลำบากนะครับลูกน้องก็จะพร้อมที่จะยกระดับความสามารถตัวเองด้วยเอาเข้าแน่นอน หัวหน้า เห็นอกเห็นใจให้กำลังใจเข้าใจ ลูกน้องก็ย่อมสบายใจในการทำงานนะเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเออสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่มีคุณค่าหรือว่า สิ่งที่ทำไปทำผิดซวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกอีกแง่มุมที่มันเป็นเรื่องดีนะฮะ ความคิดสร้างสรรค์นะครับมาจาก ความเห็นอกเห็นใจนะฮะ ถ้ามีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับนี่แหละ มันได้แน่นอนนะฮะก็ง่ายๆอย่างเวลาเราประชุม หลายๆครั้งนะครับลองนึกถึงบรรยากาศในที่ทำงานโอ้โหอยากให้พนักงานเสนอไอเดียใหม่ๆ แต่ถามว่าเคยฟังเขาไหม หรือเคยเข้าใจเขาไหมว่าไอเดียที่เขาเสนอเนี่ย มันมาจากฐานความคิดแบบไหน มันมีที่มาที่ไปอย่างไรยังไม่ทันพูดจบเลยตัดบทละไอเดียคุณไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ย นี่ไง ขาดความเห็นอกเห็นใจนะครับแล้วก็ ขาดความเข้าใจ มันก็เลยทำให้ อยากจะได้ไอเดียจากลูกน้องแต่จริงๆแล้วพูดไปเขาก็ไม่อยากให้หรอกเพราะเขารู้อยู่แล้วพูดออกไปก็ ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับนะฮะ ในมุมของการทำงานผมว่าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าและลูกน้องแต่ขอพูดในมุมของลูกน้องแล้วกันนะครับว่า ลูกน้องทุกคนเขาก็ต้องการรับรู้ถึงการมีคุณค่านั่นแหละ แล้วเขาก็ต้องการให้หัวหน้าให้เกียรติเขาบ้างให้เกียรตินี่คือหมายความว่า เออรู้ว่าเป็นลูกน้องเนี่ยแต่ว่าก็ต้องให้เกียรติ เคารพ ใน เขาเรียกว่าความคิดเห็นเขาบ้างนะครับรู้แหละเราเป็นหัวหน้าเรามีอำนาจมากกว่าแต่เราต้องให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาส แล้วก็เห็นคุณค่าพวกเขาด้วยนะครับถ้าพนักงานเนี่ยเขารู้สึกว่า ผู้นำองค์กรหรือหัวหน้าเนี่ย เห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้เกียรติเขา รับฟังเขา แล้วก็ยอมรับไอเดียเขาบ้างนะครับผมว่าโอ้โหบรรยากาศการทำงานจะดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็พวกเอ่อ engagement นะครับการมีส่วนร่วมของพนักงานในองค์กรก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะรวมไปถึงไอ้เรื่องของคนเข้าคนออกเนาะ คนที่จะลาออกมันก็ไม่อยากออกหรอกถ้าบรรยากาศการทำงานมันดีนะฮะ เราลองไปดูเลยถามตัวเราเองก็ได้ คนที่ลาออกส่วนใหญ่มันมีความไม่พอใจเจือปนอยู่แล้ว ถ้าองค์กรมันดีอะความสัมพันธ์หัวหน้าลูกน้องมันดีนะครับโอ้ยไม่มีใครอยากออกหรอกครับยกเว้นแต่ว่าเหตุผลส่วนตัวหรือ โอกาสที่มันดีกว่านั่นเองนะฮะ นะครับดังนั้น เรื่องของความเห็นอกเห็นใจเนี่ยก็เลยเป็นทักษะอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่อย่าถ้าจะพูดอันดับหนึ่งก็จะอาจจะไม่แฟร์อันดับต้นๆแล้วกัน ที่หัวหน้าควรมีแล้วผมว่าทุกคนก็ต้องควรมีไปด้วยนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันต่อยอดเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนาะความสัมพันธ์ที่ดีมันนำไปสู่ข้อดีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็การร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหา ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องพวกนี้มันก็มาจากความเห็นอกเห็นใจกันนั่นเองนะครับนะฮะเรื่องนี้ก็มันมันลิงก์ไปหลายตัวมากนะครับ ความจงรักภักดีก็เกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงมิตรภาพในการทำงานนะฮะเขาบอกว่าผู้นำหรือหัวหน้าเนี่ยสามารถตระหนักถึงความเห็นอกเห็นใจได้ในสองรูปแบบนะฮะดังต่อไปนี้นะครับ ดูเรื่องของการทำงานร่วมกันอันดับแรกนะครับว่าเออเห็นอกเห็นใจลูกน้องนิดนึงนะครับ ความยากลำบากที่ลูกน้องเผชิญอยู่ เราสามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะครับ คือบางทีลูกน้องเขาก็ไม่ได้มีปัญหาที่ทำงานอย่างเดียวเนาะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวได้ การทำความเข้าใจเขาเรื่องนี้แล้วก็ให้ช่วงชีวิตของเขาตอนที่เจอวิกฤตในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ได้หายอกหายใจได้บ้างเนี่ย เออเฮ้ยอนาคตต่อไปเนี่ยเขาก็จะสามารถกลับมาทำงาน แล้วก็กลับมาช่วยเหลือเราได้เช่นเดียวกัน บางทีหัวหน้าไม่เข้าใจไงทุกคนมีปัญหาครอบครัวได้ แต่ว่าก็มาบอกว่าไม่เกี่ยวกับงาน ผมว่ามันก็ไม่ควรนะเนาะทุกคนมันมีผลกระทบหมดงานของครอบครัวครอบครัวกับงานกระทบอยู่แล้วแหละ เราควรจะต้องเข้าใจตรงนี้บ้างนะครับ และประการที่สองเขาบอกว่าหัวหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นนักจิตวิทยานะ ไม่ต้องเก่งเรื่องสุขภาพจิตก็ได้นะฮะเพียงแต่ใส่ใจสักเล็กน้อยนะถามความรู้สึกบ้าง เข้าใจเขาบ้าง ให้เขามีความยืดหยุ่นบ้างนะครับ ในการทำงาน อย่าอย่าสร้างบรรยากาศให้มันตึงเครียด หรือว่าดึงทุกอย่างให้มันตึงจนเกินไป จนพนักงานรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอึดอัดนะครับ คนเนี่ยถ้ามันอึดอัดเนี่ยมันมันจะอยู่ยากมากนะฮะนะครับอืมและและและเรื่องคำพูดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าบางทีหัวหน้าน่ะเจตนาดีแต่คำพูดมันออกมาเนี่ยถูกตีความในแง่ลบได้นะครับ แล้วก็เวลาเราอยากจะให้ใครปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเรามีความตั้งใจดีแต่ประดิษฐ์คำพูดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดออกไปนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับ ลูกน้องเนี่ยเขาเขาก็คิดในมุมของเขาได้เนาะในแง่ลบได้ เพราะเขาฟังในสิ่งที่เราพูดอะแล้วบางทีเราพูดแล้วเราไม่คิด มันก็มีปัญหาตามมานะครับ หรือเราแสดงพฤติกรรมอะไรโดยเราไม่ได้ตั้งใจ มันก็สร้างภาพทำให้เขามองเราในแง่ร้ายได้เช่นเดียวกันนะฮะเหมือนที่เขาพูดกันบ่อยๆนะครับว่าคือลูกน้องอาจจะจำไม่ได้หรอกว่าเราพูดอะไรกับเขานะครับ แต่เขาจำแม่นนะครับ ว่าเราทำให้เขารู้สึกยังไง เพราะทั้งการพูดการกระทำมันทำให้เขารู้สึกไงนะฮะดังนั้นถ้าเราอยากจะให้เขารู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร รู้สึกว่าได้รับความสำคัญ รู้สึกว่าเราเห็นอกเห็นใจเขาเนี่ย เราต้องใช้ทั้งทั้งพูดและการกระทำนะฮะ หัวหน้าที่ดีนะครับนะครับ ไม่ใช่หัวหน้าที่คอยพูดว่าจะดูแลพนักงานยังไง อันเนี้ย ปลอมที่บอกว่าผมใส่ใจพนักงาน หนูใส่ใจพนักงาน เป็นห่วงเป็นใย ไอ้พูดอะมันได้หมดแหละ แต่การกระทำเนี่ยมันพิสูจน์ของจริงมากกว่า ลูกน้องเขาจะบอกได้ ว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงไม่จริง เขาก็ดูจากตัว ตัวเรานั่นแหละว่าเราทำยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจหรือว่าการเข้ามา ขอเขาเรียกว่าเสนอ ให้ความช่วยเหลือ ถ้าเราเห็นลูกน้องลำบาก เออ เราก็เสนอทางเลือกให้เขา หรือว่าเข้ามาช่วยเขา นี่แหละมันเป็นสิ่งที่หัวหน้าควรทำมากกว่านะครับ บางทีการพูดนะ หรือบางคนชอบอย่างนี้นะครับ ในสังคมไทยก็จะมีประเภท พาไปเลี้ยง อ่ะ ไปเราไปกินกัน เดี๋ยวพี่เลี้ยง นะครับ ก็เอาเงินบริษัทไปเลี้ยงลูกน้องอ่ะ การกินการเลี้ยงอ่ะ ลูกน้องไปอยู่แล้วมันฟรีไง แต่แบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ถือว่าเป็นการซื้อใจถาวรเนาะ มันได้แค่ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ผมว่าการกระทำที่มันทำให้คน เอ่อ อยู่กับ เขาเรียกว่าเข้าใจเรามากขึ้น แล้วก็อยู่กับเราได้นานเนี่ย แล้วก็พร้อมที่จะช่วยองค์กรต่อไปเนี่ย มันน่าจะมาจากการกระทำในยามที่เราไปช่วยเขาตอนที่เขาลำบากมากกว่า คือถ้าคนเขาลำบากแล้วหัวหน้าลำบาก กับเขา หรือว่าช่วยเขาในยามลำบากเนี่ย โอ้โห เรื่องของ การให้ใจนะ แล้วก็ความมี loyalty หรือว่าความจงรักภักดีกับหน่วยงานและองค์กรมันจะมาเองโดยไม่ต้อง ไม่ต้องไปกังวล นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำว่า ลดลดลงซะบ้างนะฮะ ไอ้การ ติดสินบนประเภทพาไปเลี้ยงพาไปกิน ซื้อของมาเซ่นไหว้อย่างเงี้ย ผมว่ามันทำได้นะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ให้ผลดีใน ในมุมบวกนะครับ มันเป็นผล ทางใจของคนให้มากกว่า ผมว่าพวกหัวหน้าที่ ชอบซื้อของเซ่นไหว้เนี่ย หรือว่าเลี้ยงดูลูกน้องโดยใช้เงินบริษัทนะ หรือว่าเงินตัวเองเนี่ย ผมว่าทำแบบนี้มันก็เหมือนกับว่า ทำให้ตัวเองดูดีมากกว่า แต่ไม่ได้เป็นการช่วยลูกน้อง อย่างแท้จริงนะฮะ ก็ โดยรวมนะครับก็คือ การเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ย ผมว่ากับลูกน้องทุกคนมันไม่ได้แค่ มันพิสูจน์แล้วว่ามัน มันเก่งงานไม่พอนะครับ เพราะว่าถ้าเก่งงานเนี่ยแต่ไม่เก่งเรื่องบริหารคนเนี่ย ก็คงจะเป็นหัวหน้าที่ ที่ดีได้ยากนะครับ แล้วก็ หัวหน้าที่บริหารคนไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าทำให้องค์กรมีปัญหาอย่างเดียวนะครับ แต่ทำให้ตัวเขาเองมีปัญหาด้วย และจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ เพราะว่า หัวหน้าหลายคนนี่ แบกรับความเครียด จาก การบริหารคนไม่เป็น เยอะมากนะครับ แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือหัวหน้าประเภทนี้ที่แบกรับความเครียดกับการบริหารคนไม่เป็นเนี่ย ไม่กล้าบอกนะ ว่าตัวเองอ่ะบริหารคนไม่เป็น ทั้งๆที่มันก็เห็นอยู่แล้วว่าบริหารไม่ได้ไง ไม่กล้ายอมรับนะครับว่าตัวเองเฟลในเรื่องนี้ ก็เลยขึงตึง บวกกับอคติ ก็เลยไม่สามารถ พัฒนาตัวเองในด้านของการบริหารคนต่อไปได้นะครับ นะฮะ บทสรุปของความสำเร็จนะครับในงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีหัวหน้าที่ดีอย่างเดียว หัวหน้าที่ดีคนนั้นเนี่ย ต้องสร้างทีมงานที่ดีด้วย บนพื้นฐานของความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ แล้วก็มันถึงจะหมุนไปข้างหน้าได้นะครับ ต้องทำงานกันเป็นทีมเนาะ one man show เคยเป็นหัวหน้า เอ่อ เคยเป็นลูกน้องที่เก่งวันนี้มัน มันไม่ใช่แล้ว มันคนละเกมแล้วนะครับ เราก็ต้องไปกันทั้งทีม ดังนั้น เรื่องของความเห็นอกเห็นใจเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็น ทีมที่เป็นหนึ่งเดียวกันเข้าใจกันเนี่ย จะเป็นทีมที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็งานที่ทำออกมาก็จะมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะฮะ นี่นะครับ การเป็นหัวหน้าทีมมันเกี่ยวกับความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เชื่อมต่อระหว่างคนกับวัตถุประสงค์ของงานนะครับ แล้วก็ทั้งหัวหน้าและลูกน้องเนี่ยก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ด้วยนะฮะ ก็นี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่า มันก็สะท้อนให้เห็นจริงๆว่า ผู้นำเนี่ย มันจำเป็นต้องมีมากเลยนะ ความเห็นอกเห็นใจในยุคนี้ มันหมดยุคไปเรียบร้อยแล้วกับการที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ หรือว่า ใช้ความเป็นอาวุโส หรือว่าใช้การที่ เอ่อ อะไรนะ ประสบการณ์มากกว่า นะครับ เอามาเป็นบรรทัดฐาน ในการกำหนดว่า เราเป็นผู้นำที่ดี อันนี้ไม่ใช่นะครับ อย่างที่พูดไปตอนต้นเกมมันคนละเกมแล้วนะครับ แล้วโดยเฉพาะ เราอยู่ในยุคที่ โอ้โห การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็ปัจจัยและบริบทต่างๆเนี่ย ผมว่า คนที่คิดว่าเก่งและเคยผ่านอะไรมาเยอะๆเนี่ย ยังไปไม่เป็นกันตั้งเยอะนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองนะ หลายเรื่อง ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราอาจจะต้องใช้ คนอื่นเด็กๆนะครับ ที่เป็นเด็กในยุคนี้เนี่ย เอ่อ ช่วยเหลือแนะนำเราด้วยซ้ำนะครับ ก็อยากจะฝากแล้วกันนะว่า ความสุขมันในองค์กรอ่ะ มันต้องร่วมกันสร้างนะครับ ไม่ใช่แค่ให้ใครคนใดคนหนึ่งมาบันดาลให้เรานะฮะ ก็เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการมีทักษะนี้แหละนะครับ
สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผม ดร.พี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน